สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับ อ้าวเฮ้ยเราเกิดอะไรขึ้นนะ ปิดสถานีเหรอ เราทำไงต่ออ่ะ เอองั้นก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านนะครับ ปิดคลิป ดูเหมือนว่าจะเป็นการบอกว่าให้เออประชาชนนะอพยพ ไปในที่ที่ปลอดภัยนะ ที่ที่มีทหารกองกำลังทหารนะคุมอยู่นั่นเองนะ นำบัตรประชาชนก็กระเป๋าหนึ่งใบไปด้วยนะต่อคนนะ อุ้ยเอา <laughs> อะไรเนี่ยนี่ห้องนอนฉันเหรอ ทำไมมัน โกโลโกโสอย่างเงี้ย โอเคไปเริ่มภารกิจนะครับ เดี๋ยวดูเหมือนว่ากำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นเลยนะ ทหารรายนายก็บาดเจ็บนะครับ นี่ก็ช่วยเหลือกันนะครับ โอ้ปั๊มหัวใจนะครับปั๊มให้เป็นจังหวะจังหวะหน่อยครับบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึด ไปดีกว่า ศพทหารนะครับ ดูเหมือนว่าจุดอพยพกำลังโดนพวกทหารรัสเซียจู่โจมอยู่นะ เดี๋ยวเราจะต้อง ไปยื้อไปยื้อให้มัน มีเวลามากขึ้นนะในการอพยพนะครับ ด่าน of their own Accord นะครับวันที่ห้าเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ ที่วอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกานะ เฮ้ยติดอะไรอ่ะ อุ้ย หน้าแดง โอ้ย อุ้ยโดนระเบิดเต็มหน้าเลย อุ้ย หมอบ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 ก่อนโอ้โหหน้าแดงนะ โอเค เดี๋ยวเรา บุกไปที่ข้างในนี้นะครับ โอเค ไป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  อืมอืม เข้าไป ขอให้ใช้ เอ็ม สองศูนย์สาม นะ อืม เอาเลยครับ จ่าสั่งแล้ว โอเค เข้าไปข้างในนะครับ
Overlord, this is two one actual. Be advised, we're inside and proceeding to the upper floors.
Roger. Overlord copies all.
อุ้ย เอา โอ้ยทหารตายก็ไม่บอก มา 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 หายพวกรัสเซีย มีกล่องเทปทูนะครับ อ่า เก็บ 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 นั่นแหละ เติมได้เรื่อยๆนะ พี พี เก้าสิบ Red Dot Sight นะครับ เอาระเบิดแสงไป นั่นแหละ แสบ แสบ แสบตา โอเค เรียบร้อย
Fire team has been suppressed in Section one Alpha.
อืม
Solid copy, two one.
Overlord, this is Hunter two one actual. Proceeding to the mezzanine. Tell the L A V from B C T one to hold their fire. Over.
Copy that, two one. Good hunting.
Hostile suppressed in Section two Echo.
Roger that, two one.
โอเค ไป โอเค เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไป
Freaking Capitol building.
ขึ้นไปที่ชั้นห้านะครับ
Hunter two one, be advised, hostiles on the southwest corner of the fifth floor are hammering the evac site.
โอเค
Over.
ขึ้นไปชั้น ห้าครับไปกำจัดไอ้พวกรัสเซีย
Solid copy, Overlord.
นะ
We are Oscar Mike to the fifth floor. Out. Stand by to engage.
หน่อยหน่อย อุ้ย อ่ะ ระเบิดแสงไป มา มา ไอ้พวก ไอ้พวกรัสเซียเข้ามา
Enemy fire team eliminated in Section four Charlie.
Copy that, two one.
โอเค โอเค เดี๋ยวก่อนเติม เติมกล่องเทปทูก่อน โอเค เอาวาง ซี โฟ ไว้นะครับ อ่า แล้วก็ทำลายป้อมปืนปตอนะ บึ้ม <laughs> มีประกันไหม ถ้ามีประกันฉันไม่จ่าย
Overlord, we're on the fifth floor, proceeding to the southwest corner.
โอเค ถึงชั้นห้าแล้ว
I got movement. Watch your sectors. Check those corners.
มา เข้ามา โอเค มา โอ้ย อ่ะ ระเบิดแสงป่ะ แสบตา
All Hunter units, I have a visual on the enemy's crow's nest at the southwest corner. Move forward and clear it out.
โอ้โห ใช้จรวดเจลลินใหญ่เลย นี่กำจัดก่อนเลยแล้วกัน โอเค กำจัดเรียบร้อยแล้ว
We have secured the enemy crow's nest on the southwest
Overlord copies all. The evac site at the Washington Monument reports several transports away, but they are still vulnerable. Can you provide support from your position? Over.
Roger that. We're sitting on a stockpile of enemy munitions. We'll dig in and burn through their ammo. Out. Ramirez, get on that sniper rifle. Scan for targets to the south of the Washington Monument.
โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ปืนสไนป์นะครับ
This is the Washington Monument evac site. We're holding our own, but have blast enemies to the west and are taking fire from that direction.
อ่า ใช้ปืนสไนป์นะครับ กำจัดไอ้พวก
The evac site is still taking heavy fire.
ไอ้พวกที่ถือเจวลินอยู่นะ
Target all enemy foot mobiles firing javelin rockets.
โอ้ นี่แน่โดน อ่ะ อยู่ไหนอะ นี่แน่
Hunter two one, be advised you have enemy foot mobiles converging on your position.
นี่แน่ถือเจว ลิน
Stay frosty.
เฮ้ย โอ้ย แย่แล้ว พวกทหารรัสเซียมาบุกแล้ว โอ้ย
Hunter two one, recommend you clear out of there. I see a mass of foot mobiles converging on your position.
Negative, negative. I have eyes on enemy
วางเคมอดีวะ
advancing on the evac
นี่แน่
from the south and southwest.
นี่แน่
Use some of this ordnance to take out the enemy vehicles. Move!
โอเค เดี๋ยวเราถือจรวดเจวลินนะครับ <coughs> มาแล้ว ทำลายรถถังนะครับ เพื่อยื้อเวลาให้อพยพได้ได้เร็วขึ้นนะ เอ้ย ได้ดี เอ้า เพื่อยื้อเวลานะครับ ในการอพยพนะ อุ้ย อ๋อ มีฮอมาว่ะ
Ramirez, take out those vehicles!
Hunter two one, you bought the evac site valuable time. Well done. Now get your ass to the roof ASAP. You're in danger of being overrun.
อื ม โอ้ยฮอ
We're heading to the rooftop. Everyone, move out!
Atlas two six is now away.
อ้าว เฮ้ย เฮ้ยปืนหายไปไหนวะ
All remaining evacuation units execute level three evacuation protocols.
โอเคมีเวลาหนี
Urgent search mobile.
โอเค มีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนะ ในการขึ้นไปดาดฟ้านะครับ ไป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 
We're out of time! Go!
โอเค เวลาเหลือน้อยแล้ว
Move up! Go! Go!
เอาขึ้นฮอไป โอเค ถึงดาดฟ้าแล้ว โอเค ไป เดี๋ยวเราขึ้นฮอไปนะครับ โอเค บังคับมินิปืนมินิกันด้วย โอ้ยฮอมานี่เนี่ยถล่มเลยแล้วกัน ฮอลงตู่ลงแล้ว เฮ้
First wave of civilian transports is away. Reaver two, proceed with second stage evacuation. Litter urgent
อุ๊ยมันใช้จรวดแซมด้วย โอ้ยแย่แล้วฮอล่วงแล้ว นี่แน่กำจัดนี่แน่ไอ้พวกจอดรถไม่เป็นที่เป็นทาง นี่ไอ้พวกไร้วินัยครับ กำจัด นี่ นี่กำจัด นี่ฮอ ฮอ นี่แน่โหถือจรวด อืมนี่แน่ นี่ไอ้พวกไร้วินัยครับจอดไม่เป็นที่เป็นทางนี่ กำจัดให้หมด ประกันฉันไม่จ่ายด้วยไม่แน่ อ๋อหมอ อุ้ย อุ้ย อุ้ยแย่แล้ว อุ้ยแย่แล้วพอโดนจรวดสอยแล้ว โอ้จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนไม่รู้พอล่วงหรือเปล่าไม่รู้ เออนี่แน่กำจัดให้หมดอืม โอ้ยจรวดแซมเต็มเลยโอ้ยรอดไหมเนี่ย โอ้โหสุดท้ายไม่รอดพอล่วงอ้าอ้าโอ้ย หมุนหมุนเผื่อ โอ้ยโอ้ย ยังรอดอยู่นะโอ้โหฮอล่วง ไปไหนไม่ได้ละติดอยู่ในฮอนี่แหละ โอ้มือก็บาดเจ็บด้วย อุ้ยเอา กำแล้ว เวแล้ว โอเคยิงยิง โอ้เออกระสุนหมดพอดีเลยโอ้ขอบคุณมากเพื่อนโอ้โหแม็กสุดท้ายแล้ว โอ้ย หมดหมด อืมหมดหมดแล้วทำไงอะ โอ้กระสุนไม่มีทำไงดีวะ เออฮอมาแล้ว โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ